คนที่เคยเห็นหน้าคนใจบุญเขาไม่ไม่อยากเป็นศัตรูนะ เห็นหน้าแล้วเขาก็รู้ว่ามันเป็นคนเมตตา คนที่มีศัตรูแสดงว่ายังไม่ได้ทำบุญ ยังไม่ได้ให้ทาน ยังไม่ได้รักษาศีล ยังไม่ได้เจริญภาวนามากๆจึงมีศัตรูจึงมีคนอิจฉาริษยามีคนต่อต้าน โยมลองทำใหม่สิ ทำบุญใหม่ ทำใจให้ดีเนี่ยแม้แต่คนในบ้านก็ไม่เป็นศัตรู เอาแค่ง่ายๆคนเราเนี่ยแค่ในบ้านก็เป็นศัตรูกัน ผัวเมียยังไม่ถูกกันเป็นศัตรูกันโยม เป็นศัตรูกันทางกายและทางใจด้วย เจอหน้ากันก็โกรธกันทะเลาะกัน วิวาทกันอยู่ทุกวัน โยมลองทำใจใหม่ ทำใจไม่เป็นศัตรูกันพยายาม ให้ทานรักษาศีลแล้วก็ทำสมาธิ ทำจิตใจของเรานี่ดี เช่นไม่โกรธตอบที่คนมาเบียดเบียนเรา ในการที่เราไม่โกรธตอบเนี่ยทำให้เราเป็นคนใจเย็นก็เลยไม่มีศัตรู จะหาศัตรูภายในบ้านก็ไม่ได้ จะหาศัตรูภายนอกบ้านก็ไม่ได้เพราะอะไร เพราะเราใจดีไม่เป็นศัตรูกับใคร เพราะเราใจบุญ เราจึงปัญหาวุ่นวายทำไมเราเดี๋ยวคนโน้นว่าเราที่ว่าเราคนนั้นก็อิจฉาเราคนนี้อิจฉาเราไปที่ไหนรู้สึกก็มีไม่มีคนรักเราเลย เราต้องทูตัวเองแล้วนั่นกรรมของเรา แสดงว่าชาติก่อนเราคงไม่เคยรักใครไว้เลย เราคงไม่เคยทำให้ใครสุขใจเลย เราไม่เคยชักชวนใครให้ทานทำบุญเลยเราจึงไม่มีญาติพี่น้อง จึงไม่มีใครรักเราเลย เห็นไหมโยม อย่างเจ้าแผ่นดินเห็นไหม อย่างพระเทพเดินในหลวงเนี่ย เสด็จไปที่ไหนมีแต่คนรักใช่ไหม โอ้ให้รับไม่ไหวเลย ไปสำเพ็งทิ้งให้ทิ้งตั้งสองสามล้านไอ้คนให้มันดีใจจะตายโยม ไอ้เราไปขอนี่นะยังไม่ได้เลยโยม นะไอ้เรานี่ไปเดินขอไม่ได้ซื้อของกันต่อสักน้อยเดียวแม่ค้ายังโกรธเลย ไอ้แม่ค้าจะขายแพงๆก็ไอ้ลูกค้ามันยังโกรธเลย เป็นไงโยม ไอ้แม่ค้าก็อยากจะได้มากๆไอ้ลูกค้าก็อยากได้ถูก ต่อกันไปต่อกันมายังโกรธเลย เราทำบุญไม่น้อย มันจึงไม่มีใครเห็นใจเรา จึงไม่มีใครรักเราจึงไม่มีคนเข้าใจเรา เรานึกว่าโอ้บุญเราน้อยเราต้องเพียรทำบุญให้ได้ บุญเงินทองทำไม่ได้ก็ทำที่ใจ ทำใจให้มีเมตตา ทำใจให้สงบ เราจะได้ไม่มีศัตรูไปที่ไหนจะได้ไม่มีคนเกลียดเรา ดีไหมโยมไม่มีใครเกลียดเราดีไหม โยมชอบไหม ถ้าคนทั้งในบ้านโยมไม่เกลียดโยมโยมชอบไหม ทั้งที่ทำงานทั้งหมดไม่มีใครเกลียดโยมรักโยมทุกคนโยมชอบไหม ชอบใช่ไหมแต่ทำไมไม่ทำให้ได้โยม ทำไมไม่ทำไอ้ที่รักกันให้ได้โยมไอ้ที่เกลียดทำไมทำกันมากมาย ทำไมจึงมีศัตรูมากมายทำไมจึงวุ่นวายมากมายเพราะเราเข้าไม่ถึงธรรมะ คำสอนพุทธเจ้า เราทำใจไม่เป็น เราเจริญเมตตาให้ตัวเองไม่เป็น เราเจริญเมตตาคนอื่นไม่เป็นเราจึงไม่มีคนรักเรา เพราะเราก็รักใครไม่เป็นเหมือนกัน ใครพูดไม่ดีเราก็โกรธเขาอย่างนี้ อันนี้ เราก็มาพิจารณาโอ้บุญเนาะ ที่เจ้าแผ่นดินท่านทำของท่านไว้แสดงว่าท่านให้ทานของท่านเก่ง แสดงว่าท่านเสียสละนะที่ท่านทำทำนั้นมันได้คืนมาหมด ไอ้ที่เขาให้ดอกไม้แต่แกก็เคยถวายดอกไม้ ไอ้ที่เขาให้น้ำหอมเราก็เคยถวายน้ำหอมไอ้ที่เราเขาให้ยาเราก็เคย เอ่อเราเคยถวายยา เขาให้เสื้อผ้า แพรวพันเงินทองแสดงว่าเราได้ทำของเราไปหมด ให้อย่างใดจะได้อย่างนั้น ไอ้คนที่ไม่ให้นโยมจะไม่สมหวังในชีวิตเลย การที่ไม่เกื้อกูลซึ่งกันและกันเขาบอกไม่เป็นญาติกัน ไอ้การไม่เป็นญาติกันเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วมาเจอกันเขาไม่ให้อะไรกันโยม เคยเป็นศัตรูกันมาแต่ชาติก่อนมาเจอก็ให้ความโกรธกัน ให้การเบียดเบียนกันให้การเป็นศัตรูกัน เห็นหน้าก็ไม่ชอบใจกันแล้ว ดังนั้นเราจะต้องเป็นที่ให้โยมเป็นผู้ให้บ้าง จึงจะเป็นที่รักของคนทั่วไป จะอยู่ในที่งานก็ดีจะอยู่ในที่บ้านก็ดีทุกคนไม่เกลียดเราสบายใจแล้ว ไม่มีปมด้อยเลยโยม คนทุกวันนี้ต้องเป็นทุกข์เพราะอะไร เพราะเขาไม่เมตตาเรา เขาไม่เอ็นดูเรา เขาไม่สงสารเราเขาไม่เห็นใจเราเขาไม่ช่วยเหลือเรา เราจึงกลายเป็นคนอาภัพ จึงกลายเป็นคนน้อยเนื้อต่ำใจ บุญไม่ช่วยเสียแล้ว ก็บอกคนหนึ่ง สามี เชื่อบุญเกิดมาแล้วมันมีสันดานบุญ มันเชื่อแต่ว่าบุญนี่ช่วยได้ เป็นเศรษฐีนะมีเท่าไรก็ทำทำแต่งงานแล้วไม่มีลูก ไอ้เมียก็ทีแรกก็ดีกันอยู่หรอกทำตามผัวทุกอย่างผัวเอาไงก็เอา ทำทำไปมันต้องหมดไปทุกวันทุกวันแล้วเข้าเข้า มันจะทำแต่บุญอย่างเดียวนะจะอยู่ได้เลยคนเราโยม ใครบอกบุญที่ไหนทำสร้างศาลาที่ไหนสร้างทำถนนที่ไหนทำขุดบ่อน้ำก่อศาลาทำหมด พอทำทำไปหมดตัวจน ทำบุญจนจนนะโยม ก็ทำบุญจนเมียก็บอกว่าเนี่ยบุญไม่ช่วยเลยล่ะ ทีแรกฉันก็เชื่อเธอแล้วว่าทำบุญนี่จะรวยได้ แต่ทำบุญแล้วจนนี่ฉันก็ไม่เชื่อแหละ บอกมันได้นะเขาบอกเขาเข้าใจในตัวเองว่าบุญเนี่ยมันได้ความสุข บุญเนี่ยมันได้อยู่กับตัวเองมันไม่รู้จะบอกเมียยังไงว่ามันได้ รู้สึกว่ามันมีพลังอยู่ในใจตัวเองว่ามันได้อยู่เรื่อยเลย ไอ้เมียก็บอกว่าจนอย่างนี้จะได้อะไร วันหนึ่งเขาจะสร้าง วัตถุกันอีก ไม่มีเงินทำบุญแอบไปไปเอาเงินเศรษฐีบ้านหนึ่งมา เอาเงินมาเอาเมียไปไปให้เขาใช้ทำงาน ไปบอกว่านายแล้วดอกของแกน่ะที่จะให้ฉันบอกฉันจะให้คนมารับใช้ขัดดอก บ้านอยู่ใกล้กัน พอไปเอาเงินมาแล้วก็มาบอกเมียว่าเนี่ยฉันไปเอาเงินมาทำบุญหมดแล้ว เธอต้องไปช่วยขัดดอกหน่อยนะเมียบอกตายแล้วทำบุญเอาเมียไปขัดดอก เอาเมียก็เอา ไปขัดดอกทำบุญก็เอา ผลที่สุดเข้าป่า ไปฟันฟืนเอามาขาย เอาถ่านฟันฟืนขาย เลี้ยงชีวิตด้วยทำบุญด้วยมันก็ยังอยากจะทำบุญอยู่นั่นทั้งที่หมดแล้วเนี่ย ใจมันฝังแน่นแต่แล้ว นี่แหละคนสร้างบารมีอะไรอะไรมันยังไม่พอนะ มันยังไม่เต็มพอผลที่สุด เทวดาเขาบอกว่า พระอินทร์บอกว่าคนเนี้ยมันมีกรรมมาก บุญนั้นมันก็มี แต่กรรมมันยังบังอยู่ มันจะเสวยสุขได้เนี่ยต้องพ้นจากชาตินี้ไปอีกสามชาติ บุญนี่จึงจะช่วยได้ มันต้องอดตายชาติหนึ่งฟ้าผ่าตายชาติหนึ่ง เสือกัดตายชาติหนึ่งและจึงจะจึงจะรวย และใครเลยจะเห็นบุญของตัวเองอยู่แต่ดีอย่างเดียวว่าคนนั้นมันฝังลึกไว้ในใจว่ามันมันถือว่าบุญเนี่ยได้แน่นอนทำอะไรต้องให้ผล แล้วใครจะเห็นแล้วเมียก็ไม่เห็นชาวบ้านก็ไม่เห็น มันจะต้องเสวยกรรมอีกตั้งสามชาติน่ะ อดตายชาติหนึ่งฟ้าผ่าตายชาติหนึ่งเสือกัดตายชาติหนึ่งตายร้ายๆอย่างนั้นเลยโยม เพราะที่สุดเทวดาก็เลยบันดาล ทำให้หลงป่าก็ไปหาฟืนไปหาฟืนแล้วหลงป่าออกไม่ถูก เจ็ดวันก็หาข้าวกินไม่ได้ หิวไปหิวไปก็เดินเซเซสซัดไปเรื่อยๆหาทางไม่ออก พอดีฝนตกใหญ่ หมดแรงแล้ว ไม่มีทางไปแล้วออกจากป่าไม่ได้ ก็นอนรอตายแล้วพอดีฝนตกมาไอ้เสือหิวมันมาไงก็ไม่รู้ มาเจอ พอมาเจอมันคงจะนึกว่า มันคงจะเจอใกล้ๆมันคงตกใจมันก็โดดกัดเลย เสือโดดกัดพอดี ฟ้าก็ผ่าลงมาพอดี เลยตายพอดี หิวอดตายฟ้าผ่าตายเสือกัดตายจบพอดี ไอ้เมียก็ตามหาผัว ตามหาผัวไปตามมาก็ไปเจอ ไปเจออยู่ในสภาพที่ตายแบบทุเรศ อยู่ในสภาพที่อดตายแล้วก็ฟ้าผ่าตาย และมีรอยเสือกัดอีกทำไมนะบุญไม่ช่วยเมียเรา เมียก็บอกว่าบุญไม่ช่วยสามีเราเลยนะ เชื่อเลยว่าบุญนี้ไม่ช่วย ก็เอานิ้วตัวเองเนี่ยเอา เอาเอามือเนี่ยเอาเอานิ้วเนี่ยปากไปกัดให้เลือด ด้วยความแค้นที่ว่าบุญไม่ช่วยเนี่ย สะสมใจว่าผัวเราเนี่ยโง่หลงทำบุญซะจนตายเนี่ย ทั้งทั้งที่บุญไม่ช่วยก็ยังจะทำก็เอานิ้วเนี่ยกัด ปากกัดนิ้วเลือดแล้วก็เอาเขียนที่หน้าผาก เอาแล้วก็เอาเลือดนะเขียนที่หน้าผากบุญไม่ช่วย เขียนใส่หน้าผัวไปเลย บุญช่วยไม่ได้นะอุตส่าห์ทำอุตส่าห์จะทุกสิ่งอย่างก็เขียนบุญไม่ช่วยเขียนติดหน้าไว้ พอเสร็จแล้วก็ จัดการทำศพสามีแล้วก็กลับบ้าน กุศลที่ตัวเองทำไปมากนะมันก็ไปเกิด ไปเข้าครรภ์เป็นลูกเจ้าแผ่นดิน เจ้าแผ่นดินเมืองจีนนะไม่ใช่เมืองไทยนะ นี่เป็นนิทานเป็นนิทานเมืองจีน ทีนี้ไปเกิดสมัยก่อนไม่เป็นคอมมิวนิสต์นะ สมัยก่อนทีนี้ก็ไปเกิดก็ พอคลอดมาแล้วเนี่ย ไปเกิดในลูกมเหสีเจ้าเดียวพอคลอดออกมาแล้ว ร้องไม่หยุด ทำไงไงก็ร้องไม่หยุดจะได้ครองบ้านของเมืองก็มันก็ร้องจะตายซะอีก เป่าประกาศหาหมอรักษามันก็ไม่หายร้องแต่มันมีแผลเป็นที่หน้าเนี่ยมันเป็นตัวรอยหนังสือ ก็ ให้ผลทำนายก็บอกไม่มีทางรักษา เขาเป่าประกาศไปทั่วหมดถ้าใครรักษาลูกตัวเองให้หายร้องได้ จะให้รางวัล จะเอาอะไรก็ให้ ก็เป่าประกาศไปทั่วหมดหมออะไรมาเอายาโน่นไหนกินนี่กินก็ไม่หายไอ้ภรรยาได้ข่าวเอ๊ะ เขาว่าเด็กมีปานแดงมีรูปปานแดงที่หน้ามีรอยนักสักหนังสือ หรือลองไปดูนะเผื่อสามีเราจะมีบุญไปเกิด ก็เลยลองอาสาไปดูเขาบอกว่ามีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้น บอกขอรักษา รักษาเขาก็ เอา ยังมียาอะไรจะรักษาก็ขอลองทางนั้นขอให้ลูกแต่เจ้าแผ่นดินเงียบอย่างเดียว เขาก็ให้ไปดูพอดูก็เห็นหน้าก็มีสังความสังหรณ์ใจว่าเนี่ย ถ้าเป็นสามีเราก็จะต้องช่วยกันได้ ก็อธิษฐานเลยว่าถ้าบุญมีจริงสามีเรามาเกิด ถ้าเป็นเด็กคนนี้ถ้าเป็นสามีเรามาเกิดก็ต้องบุญมีจริงก็ขอให้เด็กนี้จงหยุดร้องเขาก็กลั้นใจเอานะเอามือในลูบหน้าผากเด็ก พอลูบไปสามทีไอ้ไอ้ ไอ้แผลที่เป็นรอยสัก ปานแดงข้างหน้าก็หายไปเลย พอหายเด็กนั่นก็หยุดร้องทันทีเลย ไม่ร้องเลยเจ้าแผ่นดินโอมันวิเศษจังนะคนนี้รักษาลูกเราหายร้องได้ ก็เลย ยกให้ว่าจะเอาไงก็ให้ จะเอาสมบัติอะไรมากมายก็ให้ บอกไม่เอาอะไรทั้งหมดชีวิตนี้ขออยู่กับเด็กขอเป็นแม่ เลี้ยงเด็กตลอดไปก็แล้วกัน ถ้าแผ่นดินให้อย่างนั้นก็จะอยู่ ขอเลี้ยงเด็กนี้ตลอดไปขอเป็นแม่เด็ก ถ้าแผ่นดินบอกก็ดีสิคนเลี้ยงลูกเราไม่ให้ร้องแล้วก็ดีแหละ คนอื่นเลี้ยงให้ร้องนี่เลี้ยงไม่ให้ร้องก็ดีแหละเขาก็เลยเชื่อว่าบุญไม่มีจริง บุญช่วยได้ก็เลยเลี้ยงเด็กนั้น ตลอดไปเลย พอโตมาก็ได้ครองเป็น ครองเมืองเป็นพระเจ้าแผ่นดิน